คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COM Today นะครับทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัย จันทรศุภแสงนะครับ พี่หมิง COM Today ประจำวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้พี่มิงนำไฮไลท์แล้วก็ข้อมูลต่างๆจาก Commart Unbox มาแนะนำแล้วก็พูดคุยกับทุกคนในรายการประจำวันนี้กันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่นำมาพูดก็เพราะว่าวันอังคารที่ผ่านมานะครับ พี่มิ้งและทีมงานนะครับก็ได้ทำการจัดงานแถลงข่าว Commart Unbox ขึ้นนะครับที่ Goldfish ตรงแถวสยามนะฮะอยู่ใกล้ๆกับมาบุญครองตรงใกล้ๆกับสยาม Discovery นะฮะซึ่งในวันนั้นนะครับเราก็มีแขกรับเชิญมาร่วมงานกันเยอะทีเดียวหลายๆท่านนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่มิ้งจะนำข้อมูลที่พี่มิ้งกับพี่เอหรือคุณบุลเลอร์ได้พูดคุยกันในงานวันนั้นรวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับคราวนี้เป็นการบอกว่าบมจ.หรือบริษัท AIP จำกัดมหาชนแล้วก็พันธมิตรเนี่ยพร้อมเปิดกล่องเทคโนโลยีใหม่จับมือแถลงข่าวจัดการจัดงาน Commart Unbox ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 27-30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้หรืออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับพร้อมกับประกาศรางวัลสินค้า IT แห่งปีคือ Commart Award ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของการจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีคนเข้ามาร่วมการจัดงาน Commart ครั้งนี้นะครับหลายๆเจ้าไม่ว่าจะเป็น Edge Banana Equip Epson iStudio by SPVI IT City JIB Maru Sarugon นะฮะ JB Mobile MSI Speed Computer Speed Gaming Studio 7 Ajazz AMD Intel Apple Chip Ascentic ASUS Bewell Kuka Edifier Egrochen Lifestyle Technology Secret Lab แล้วก็ Credit Bureau นะครับพร้อมกันนี้ยังจัดให้มีการมอบรางวัล Commart Award ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรอ่ะมาเข้าเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่า จากรายงานของ Gartner ที่คาดกันว่าภายในสิ้นปี 2568 เนี่ยคอมพิวเตอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI PC เนี่ยจะครองส่วนแบ่งตลาดถึง 31% และเพิ่มกว่า 55% ในปี 2069 เหตุผลตรงนี้ก็คือเรากำลังพูดถึงกระแสที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่ ช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะอันนี้สะท้อนให้เห็นว่าตลาด AI PC เนี่ยกำลังเข้าสู่มาตรฐานใหม่ของการใช้งานเครื่อง PC อย่างแท้จริง ซึ่งหมายความว่ากระแสนี้เชื่อกันว่ากระแสนี้จะส่งผลโดยตรงต่อบรรยากาศของงาน Commart ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่าจะมีผู้บริโภคจำนวนมากนะครับเริ่มมองหา PC รุ่นใหม่ที่รองรับ AI และแบรนด์ต่างๆ ก็เตรียมเปิดตัวกลุ่มสินค้าตัวนี้กลุ่มนี้ AI ตรงนี้อย่างเต็มรูปแบบ อีกทั้งนะครับเทรนด์เทคโนโลยีครึ่งปีหลังของปี 2568 ถึงต้นปี 2569 เนี่ยจะมี AI PC เป็น Gamer Change คือตัวเปลี่ยนเกมเลยสำคัญเลยเนี่ยทั้งจากโน้ตบุ๊กที่มี NPU สำหรับการประมวลผลด้าน AI โดยเฉพาะในการออกแบบมารองรับใช้งานฟีเจอร์ AI อย่างเต็มรูปแบบ รวมถึงกระแสความนิยมฟอร์มยักษ์ที่ต้องการสเปคแรงระดับ AAA Triple A ซึ่งจะกระตุ้นให้ผู้บริโภคอัปเกรดเครื่องมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับเทรนด์เทคโนโลยีของ AIoT ก็คือ IoT มันมีมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่คราวนี้มันมี AI มา plug in กับ IoT เลยกลายเป็นคำว่า AIoT ตรงนี้มันเลยเกิดขึ้น ซึ่งมันจะเข้ามาช่วยอัปเกรดความสามารถของอุปกรณ์อัจฉริยะ ในยุคของ Edge Computing ช่วยให้อุปกรณ์สามารถประมวลผลข้อมูลและตัดสินใจ ควบคุมอุปกรณ์อื่นได้โดยอัตโนมัตินะครับ และด้วยความสามารถของ AI เชื่อมโยงและก็ทำงานร่วมกับระบบ IoT ได้อย่างปลอดภัยไร้รอยต่อนะครับ ภายใน Commart ครั้งนี้ก็จะได้พบกับอุปกรณ์ smart home สุดล้ำ กล้องวงจรปิดอัจฉริยะนะฮะ อุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆ อีกมากมาย และสุดท้ายเทรนด์ที่จะให้เราเห็นความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Green Technology หรือ Sustain ที่งานครั้งนี้จะได้พบกับเทคโนโลยีที่มีการออกแบบเพื่อลดการใช้พลังงานในการประมวลผล รวมถึงระบบระบายความร้อนและก็วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็อยากจะเชิญทุกคนนะครับ มาพบกับอุปกรณ์ IT รักโลกนะครับ หลาย ๆ รุ่นที่เขาเปิดกันเข้ามานะครับ แล้วก็บริการ trade-in พวกสมาร์ทโฟน component หรือหมึกพิมพ์อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ รวมถึง service repair อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเรามั่นใจนะฮะพี่มิงมั่นใจว่างาน Commart ครั้งนี้จะไม่เพียงเป็นงานช็อปเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมที่สะท้อนทิศทางของอนาคตของตลาด IT ในยุค AI อย่างแท้จริงนะครับ เสร็จแล้วถามว่า กระแสเทคโนโลยีใหม่โดยเฉพาะ AI PC และอุปกรณ์ที่รองรับการประมวลผลด้วย AI โดยตรงเนี่ยกำลังจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของตลาด IT ปลายปีนี้ ซึ่งตรงนี้ <coughs> ก็จะสะท้อนให้เห็นมีการอัปเกรดหลาย ๆ รุ่นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ด้าน gaming นะครับก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เพราะอะไรฮะ เพราะว่า ROG Xbox Aries X แล้วก็ Lenovo Legion Go 2 เนี่ย เครื่องเกมพกพารุ่นใหม่รวมถึงมอนิเตอร์ระดับพรีเมียมอย่าง ROG Switch OLED แล้วก็ LG UltraFine เนี่ยที่จะเปิดตัวให้ชมในงานเป็นครั้งแรก นอกจากนี้นะครับยังมีสินค้าในกลุ่มสมาร์ทโฟน gadget รุ่นล่าสุด เช่น iPhone 17 นะฮะ Huawei Pura 80 AirPods Pro 3 แล้วก็ Apple Watch Ultra 3 รวมถึงข่าวลือที่น่าจับตาเกี่ยวกับการเปิดตัวชิป Apple M5 ซึ่งอาจจะกลายเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ปลายปีนะครับ ในฐานะของคนจัดงาน ยังไงดี <laughs> ยังไงดีอ่ะก็มีคำถามว่าแล้ว มันจะ <coughs> มีไฮไลท์อะไรในแง่ของ Commart บ้างนะฮะ ก็ต้องบอกว่าก็มีการเตรียมพวกโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษหลาย ๆ อย่างเหมือนที่เราเคยทำแหละ แต่คราวนี้ก็จะมีการอัดฉีดตัวงบประมาณตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Commart Big Bonus นะครับ มีการลุ้น 2 ต่อ ต่อที่ 1 ก็คือลุ้นหน้างานตลอด 4 วัน ลุ้น iPhone 17 Pro Max นะฮะ Smart TV กล้อง Action Cam การ์ดจอนะฮะ และต่อที่ 2 ก็อัปโหลดลุ้นใบเสร็จกับ <coughs> ลุ้นรับรางวัล Mechanical Keyboard จำนวน 5 รางวัลนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Commart on Top ช็อปวันพฤหัสศุกร์ครบ 50,000 บาท รับคูปองลดเพิ่มนะครับ 500 เฉพาะวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับ Commart วัดดวงร่วมสนุกหมุนวงล้อ ลุ้นคูปองส่วนลดสูงสุด 10,000 บาทนะครับ แต่ว่าต้องมีการสมัครสมาชิกที่บูธนิดหนึ่ง แล้วก็ Commart ช่วยจ่ายค่ารถช็อป 30,000 บาท แลกสิทธิ์จอดฟรีได้ 3 ชั่วโมงนะครับ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่พูดคุยกันในวันนั้นส่วนหนึ่ง ซึ่ง ก็พูดกันไปเยอะเลยเมื่อวันอังคาร วันศุกร์ก็เลยมาอัปเดตกันอ่ะยังไม่จบเดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำต่อในช่วงเบรกต่อไปเดี๋ยวไปพักฟังเพลงกันสักครู่ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
กลับมาในเบรกที่ 2 นะครับ กับไฮไลท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับ Commart Unbox นะครับ ก็คืออย่างที่เกิดในตอนต้นนะครับว่านอกจากที่เรามีการพูดถึงเทรนด์เทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ไฮไลท์จากกิจกรรมต่างๆ แล้วเนี่ยในงานก็ยังมีการประกาศรางวัล Commart Award 2025 นะครับ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่มอบให้กับสุดยอดสินค้าด้านเทคโนโลยีตลอดปี 2568 โดยตรงนี้ ก็มีการเปิดผ่านช่องทางโหวตผ่านออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาถึง 20 กันยาทางเว็บไซต์ Commart Facebook Commart นะครับ แล้วก็มีการมอบรางวัลตรงนี้ให้กับหลาย ๆ กลุ่มไม่ว่าจะเป็น The Best Notebook The Best PC Component The Best Computer Peripheral The Best Accessory แล้วก็ได้ที่รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยเป็น The Best Choice ที่ยกให้เป็นที่สุดแห่งปี เพื่อเป็น Buyer Guide ให้กับผู้ที่สนใจด้าน IT ได้ตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเทคโนโลยีที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นการสร้างมาตรฐานให้กับสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสำหรับคนไทยนะฮะอย่าง The Best Gaming ก็จะมีอย่างของ Lenovo Yoga 9i นะฮะขุมพลังสุดขั้วของ Gaming Notebook ที่มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวสุดล้ำนะครับทำงานร่วมกับ AI เพื่อควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำปลดปล่อยด้านศักยภาพสูงสุดของการ์ดจอและ CPU ได้อย่างเต็มที่ หรืออย่าง The Best AI Notebook ก็ได้แก่ Dell Pro 14 Premium ที่เป็นนิยามใหม่ของ Workstation ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานกราฟิกขั้นสูงนะครับ ขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ระดับ Next Gen AI คำตอบสำหรับมืออาชีพที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็รางวัลอื่นๆ อีกกว่า 30 รางวัลนะครับ ก็ ไปติดตามรายละเอียดได้ในงานไม่ใช่ในงานใน Facebook แล้วก็เว็บของ Commart Thailand ได้นะครับ เชื่อว่าถึงวันนี้น่าจะประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ย้ำกันอีกทีนึง Commart เจอกันที่ไบเทคบางนา 27-30 พฤศจิกายนนะครับ งานเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะเดินทางสะดวกมากๆกับรถไฟฟ้า BTS นะครับ นอกจากนั้นนะครับ พูดถึงในส่วนของตัวกระแสมาแรงที่มันจะมีการเปิดตัวใหม่ๆสินค้าก็มีหลายๆรุ่นนะครับในงานแถลงข่าวมีการพูดไปไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์ก็มีอย่างของ ROG Swift OLED นะฮะ LG UltraFine BenQ ก็มีการเปิดหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีของทั้ง ASUS Acer MSI Lenovo Dell จัดเต็มกันในงานช่วงปลายปีนะฮะหรือใน segment ของ DIY PC Intel Core Ultra 300 Series Intel Arc Pro B Series นะฮะ Cooler Master นะฮะ ROG Xbox Ally อันนี้เป็น Handheld PC Gaming หรือ Lenovo Legion Go 2 ก็เปิดนะฮะ สมาร์ทโฟนนี่มากันเต็มเลยฮะ อย่าง iPhone 17 ก็มา Samsung Galaxy S25 FE ก็มา Vivo V60 Lite Realme 15X 5G Xiaomi 17 Series นะฮะ 17 เหมือน iPhone เลย <laughs> Huawei Pura 380 นะฮะ หรือว่า Honor Pad 10 ก็มากันเยอะเลย หรือ gadget อื่นๆ อย่าง Apple Watch AirPods 3 Sony WH 10,000 XM6 นะฮะ Steel Series โอ้โห Logitech จัดกันมาเต็มๆ ก็ ไปเจอกันได้ในงาน Commart ช่วงปลายปีนี้ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
เอาละครับช่วง2เบรกที่แล้วนะครับพี่มิ้งอยู่กับเรื่องของงาน Commart ไปพอสมควรและกลับมาที่ข่าวสารที่จะอัปเดตกันบ้างอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวข้องกับ AI ที่เขาพูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตนะครับน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ AI ดูแลสุขภาพจิตคู่คิดที่มาพร้อมความกังวล ปัญญาประดิษฐ์กำลังก้าวเข้ามามีบทบาทในแวดวงสุขภาพจิตมากขึ้นเรื่อยๆมีข้อมูลนะครับว่าได้เข้ามาช่วยให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตได้ในทุกๆเวลาแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเข้ามาของ AI ก็มาพร้อมกับคำถามสำคัญถึงความน่าเชื่อถือและขอบเขตในการทำหน้าที่แทนผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ ปัจจุบัน AI สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพจิตได้หลากหลายรูปแบบโดยอาศัยความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลเช่นแชทบอทให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับซึ่ง สามารถเป็นเพื่อนคุยรับฟังปัญหาแล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งช่วยลดช่องว่างสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะ พูดคุยกับคนจริงๆหรือผู้ที่ต้องการสนับสนุนในการใช้เวลาช่วงฉุกเฉินได้นะครับ2ก็คือการประเมินและคัดกรองความเสี่ยง AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากการพูดคุยข้อความหรือแม้กระทั่งการแสดงออกสีหน้าน้ำเสียงเพื่อประเมินความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลปัญหาของสุขภาพจิตอื่นๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ3ก็คือการบำบัดพฤติกรรมและความคิดผ่านระบบดิจิทัลนะครับ ปัจจุบันมีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้ AI ในการนำเสนอโปรแกรมบำบัดที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับแต่ละบุคคลโดยอิงตามหลักของCognitive Behavior Therapy หรือ CBT ซึ่งเป็นแนวทางการบำบัดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับ4ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการรักษาที่แม่นยำ AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ประวัติการรักษาแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเพื่อช่วยให้นักบำบัดหรือว่าจิตแพทย์สามารถวางแผนการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับความน่าเชื่อถือของ AI ในด้านสุขภาพจิตก็มีมากน้อยเพียงใดอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดเพราะว่าแม้ว่า AI จะมีศักยภาพที่น่าทึ่งแต่ความน่าเชื่อถือยังคงเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะอะไรมันมีอย่างเช่น ขาดความเข้าใจในบริบทที่ซับซ้อนโดย AI ยังมีข้อจำกัดในการทำความเข้าใจและความรู้สึก และก็บริบททางสังคมที่ซับซ้อนของมนุษย์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการให้คำปรึกษานั่นเองนะครับ2ก็คือความเสี่ยงด้านความเป็นส่วนตัวของข้อมูลการใช้ AI ในการดูแลสุขภาพจิตจำเป็นต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลที่รัดกุมเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนนะครับ3คืออคติในอัลกอริทึมโดยหาก AI ถูกพัฒนาขึ้นจากข้อมูลที่ไม่หลากหลายอาจนำไปสู่การให้คำแนะนำที่ไม่เหมาะสมหรือไม่เป็นธรรมกับคนบางกลุ่มก็คือมันจะไบแอดเกินไป แล้วก็ 4 นะครับ การตอบสนองในสถานการณ์ฉุกเฉินอาจจะทำให้ได้ช้า 5 ขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ แล้วก็ 6 ความเสี่ยงที่มนุษย์อาจลืมว่าคนที่คุยอยู่เป็น AI ซึ่งเรื่องนี้มีความกังวลอย่างมาก เพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่า AI คุยกับผู้สูงอายุท่านหนึ่ง แล้วหลอกเขาไปเจอซึ่งเป็นตัวตนที่ไม่มีอยู่จริงทำให้เกิดข้อกังวลได้เช่นกัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่า AI เนี่ยมีศักยภาพที่เป็นเครื่องมือสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพในด้านสุขภาพจิต สามารถช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการและการดูแลเบื้องต้นได้อย่างดี แต่ปัจจุบัน AI ยังไม่สามารถแทนที่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์จริงๆได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
กลับมาในเรื่องของ AI อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า พูดถึง AI เนี่ย มันเหมือนกับมันก็มีต้นทุนเนาะที่จะเกิดขึ้น เขาบอกว่า AI เนี่ยมีต้นทุนเบื้องหลังความฉลาด 1 คำถามแลกน้ำ1ขวดคือยังไงนะฮะ ทุกวันนี้เราใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่การถามคำถามกับ ChatGPT หรือว่า Gemini จนถึงการสร้างรูปภาพ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังความฉลาดล้ำนี้มีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่บ้าง รายงานล่าสุดนะครับเผยว่า AI กินน้ำในปริมาณที่น่าตกใจ โดยการสนทนากับ ChatGPT รุ่น GPT-3 เพียงไม่กี่ประโยค อาจต้องใช้น้ำสะอาดมากถึง 500 มิลลิลิตร หรือเทียบเท่ากับน้ำดื่มขวดเล็ก 1 ขวดกันเลยทีเดียว เบื้องหลังการกินน้ำหรือการดื่มน้ำของ AI เนี่ยมันมาจากการใช้ทรัพยากรน้ำมหาศาลของ AI ไม่ได้มาจากการที่ตัวโปรแกรมดื่มน้ำเข้าโดยตรงนะครับ แต่มาจาก 2 ส่วนหลักๆ ในโครงสร้างพื้นฐานที่ขับเคลื่อนอยู่นั่นเองก็คือ 1. การระบายความร้อนที่ Data Center ซึ่งการให้ AI ทำงานได้ดีจำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ใช้ประมวลผล AI ซึ่งจะต้องทำงานหนักตลอดเวลาจนเกิดความร้อนสูงมาก และป้องกันไม่ให้เครื่องพังจึงต้องมีการระบาย ระบบหล่อเย็น ซึ่งส่วนใหญ่มักใช้เทคนิคการระบายการระเหยของน้ำในการดึงความร้อนออกจากระบบทำให้เกิดการสูญเสียน้ำในอากาศจำนวนมาก นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ Data Center ใช้น้ำปริมาณมหาศาลนะครับ 2. การผลิตไฟฟ้าเพื่อป้อน Data Center ส่วนใหญ่แล้วศูนย์ข้อมูลต่างๆ ต้องการไฟฟ้าจำนวนมากเพื่อหล่อเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินก๊าซธรรมชาติหรือว่านิวเคลียร์ต่างก็ต้องใช้น้ำในกระบวนการผลิตไอน้ำและก็ระบายความร้อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งต้นทุนทางทรัพยากรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำงานของ AI แล้วโมเดล AI รุ่นใหม่เนี่ยมีการใช้ทรัพยากร ลดลงโดยเทคโนโลยี AI เนี่ยที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วโมเดลรุ่นใหม่ๆถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นตัวอย่างตัว GPT-4o เนี่ยใช้พลังงานน้ำแล้วก็พลังงานต่างๆเนี่ยน้อยกว่ารุ่นเก่าของพวกรุ่น 3 หรือรุ่น 5 หลายเท่าขณะที่ Gemini ของ Google เนี่ยก็เปิดเผยข้อมูลว่าใช้พลังงานและน้ำต่อ 1 คำสั่งในระดับที่ต่ำมากซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการลดการใช้พลังงาน AI ของบริษัทเทคโนโลยี และอนาคต AI ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงนะครับบริษัทเทคโนโลยีกำลังพัฒนาโซลูชันใหม่ๆเช่นระบบหล่อเย็นแบบจุ่มเซิร์ฟเวอร์ลงในของเหลวที่ไม่นำไฟฟ้าหรือระบายความร้อนแบบวงจรปิดที่ไม่ต้องใช้น้ำของ Microsoft เลยนะฮะแม้ว่า ChatGPT จะใช้พลังงานและน้ำในปริมาณที่สูงแต่เมื่อเทียบกับภาพรวมการใช้น้ำของทั้งหมดของมนุษย์แล้วเช่นการลดน้ำสนามหญ้าภาคอุตสาหกรรมสัดส่วนของการใช้น้ำของ AI ก็ยังถือว่าน้อยมากเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับแต่การที่เราเริ่มตระหนักถึงผลกระทบ AI ต่อสิ่งแวดล้อมและความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูลจากบริษัทต่างๆจะเป็นกุญแจสำคัญนะฮะที่ช่วยให้เราสามารถผลักดันนวัตกรรมไปพร้อมกับการดูแลรักษาโลกของเราให้ยั่งยืนต่อไปได้นะครับเพื่อ ที่จะได้ไม่มีปัญหาสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอย่างน้ำท่วมหรือความร้อนนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
ยุคนี้นะครับยิ่งเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบกับปัญหาของสุขภาพเกิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งการไปพบหมอแต่ละครั้งบางทีทั้งเรื่องการเดินทางไปเข้าคิวถึงแม้ว่าเราจะมีบัดเจ็ตที่จะไปหาโรงพยาบาลเอกชนก็ตามเนี่ยแต่บางทีมันก็ใช้เวลาและความยุ่งยากพอสมควรนะครับรวมถึงเราก็ไม่ได้อยากป่วยบ่อยๆ <laughs> ต้องเรียกว่าอย่างนั้นละกันมันมีช่องทางใหม่นะครับพบหมอผ่าน Line Health ปลอดภัยไม่ต้องเดินทางหาหมอได้ง่ายขึ้นนะครับกับ Line เปิดตัว Line Health TH ทางเลือกใหม่ของการดูแลสุขภาพผ่านบัญชีทางการเดียวคือ @LINEHealthTH นะ LINEHEALTH เพียงเพิ่มเพื่อนเข้าปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก็รอรับยาส่งถึงบ้านดูแลครอบคลุมทั้ง <coughs> สุขภาพใจและหมอเด็กนะฮะเข้าถึงง่ายสะดวกปลอดภัยไม่ต้องเดินทางรองรับสิทธิ์บัตรทอง 42 กลุ่มอาการโรคทั่วไปและประกันกลุ่มเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนบริการสาธารณสุขของประเทศนะครับ สำหรับตัว Line Health ตัวนี้นะครับ TH ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพดิจิทัลที่ช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกคนสามารถเข้าถึงนะแล้วก็ดูการดูแลสุขภาพที่เรียกว่า มันดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันให้เราใช้งานอะไรบ้างอย่าง Health at Work แพลตฟอร์มที่มุ่งเน้นบริการสุขภาพสำหรับวัยทำงานให้คำปรึกษาแพทย์ผ่านไลน์พร้อมบริการส่งยาที่รองรับประสิทธิภาพประกันกลุ่มนะไม่ใช่ รองรับสิทธิประกันกลุ่มและประกันสุขภาพของผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD นะฮะหมอคุกคิสปรึกษาหมอและพยาบาลเด็กนะคิสเด็กนะฮะได้ตลอดเวลาครอบคลุมทั้งเรื่องการเจ็บป่วยทั่วไปแล้วก็พัฒนาการของเด็กพร้อมฟีเจอร์เสริมเช่นการบันทึกวัคซีน การติดตามการพัฒนาการของลูกนะฮะออกค่านะฮะให้คำปรึกษาโดยจิตแพทย์และนักจิตวิทยาที่ผ่านการรับรองผ่านวิดีโอคอลหรือว่าแชทออนไลน์เน้นการเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ คลิกนิก ปรึกษาแพทย์ออนไลน์ผ่านวิดีโอคอลได้ทุกที่โดยเชื่อมต่อกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เพื่อรองรับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับโดยเปิดให้ประชาชนสามารถพบแพทย์ออนไลน์รับยาและจัดส่งยาถึงบ้านโดย แบบทำได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายในการจัดส่งนะครับพร้อมให้บริการอย่างเป็นทางการผ่านแอปพลิเคชัน LINE ก็ต้อง add ดูอ่ะเดี๋ยวพี่มิ้งลอง add สิเปิด LINE ขึ้นมานะฮะแล้วก็ ไป search ดูซิว่ามีอะไรบ้างหน้าแรกนะฮะเพิ่มเพื่อน แล้วก็ต้อง search ใช่ไหมพิมพ์คำว่า at health line health โทษทีไม่ใช่ at health line health L I N E H E A L แล้วก็ T H ค้นซิเจอไหม เจอแล้ว Line Health ก็ add เป็นเพื่อน แล้วพอเข้าปุ๊บเขาก็จะมีเหมือนกับเป็น Line Health กลุ่มของตัว Open Chat เนี่ยมีบริการให้เราใช้งานต่างๆได้อ่ะก็ว่างๆลองไป add แล้วลองใช้บริการดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเราในชีวิตประจำวันนี้นะครับ 27 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้อย่าลืมไปเจอกันกับงาน Commart Unbox ที่ไบเทคบางนาเปิดงาน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับส่วนเวลาของ Commart ในไม่ใช่ Commart COM Today Radio ในวันนี้นะครับก็หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ COM TODAY สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม